หนูเล่นน้ำเหรอ ทำอะไร ฮะ ป๊าป๊าไปอยู่หนูทำอะไร ทำอะไรฉี่ไหม
ไม่ฉี่ไม่ฉี่
ไม่ฉี่
ทำไมฉี่
ใช่หรือเปล่าฉี่เปล่า
มันคือฉี่ มันคือฉี่เบ้า
ฉี่เบา
ฉี่ว่ามันเป็นยังไง
มากวาดบ้านช่วยป๊าไปกวาดทรายไป ไปกวาดทรายอยู่นู่นไป ไป
มันอะไร
ไป กวาดทรายเร็ว ที่หนูทำหกเนี่ย กวาด กวาดแล้วพ่อกวาดแล้วมารวมกันไว้นี่ โอเค เยี่ยมกวาดตรงนู้นด้วย ช่วยกันกวาดหนูเล่นแล้วหนูต้องรู้จักกวาด โตไปจะได้กวาดบ้านเป็น อย่าเหยียบอย่าเหยียบ
เจ้าบ้าสีเบา
กวาดแล้วอย่าเหยียบสิเอาขาออก กวาดแล้วอย่าเหยียบสิ พอไปเอาตรงนู้นมานู่นกวาดตรงนู้นด้วยนู่นเต็มไปหมดเลย ไป เหรอ เอาเร็วกวาด
ป๊าป๊า ไม่เอา
กวาดกวาด เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ถอยรถได้หน่อยดีกว่าป๊า
หื
ถอยรถได้หน่อย